วันนี้เป็นวันอาสาฬหบูชา เป็นวันคล้ายวันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร โปรดพระปัญจวัคคีย์ ซึ่งในครั้งนั้น พระอัญญาโกณฑัญญะ ท่าน ได้มีดวงตาเห็นธรรม บรรลุโสดาปัตติผล ทำให้มีพระอริยสงฆ์บังเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก และก็ทำให้พระรัตนตรัย ครบองค์สาม คือมีพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์ครบถ้วนบริบูรณ์ ในฐานะที่ เราเป็นชาวพุทธ เราจะต้องให้ความสำคัญ กับการบังเกิดขึ้นของพระรัตนตรัย เพราะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และก็บังเกิดขึ้นได้ยากในโลก เมื่อพระรัตนตรัยบังเกิดขึ้นแล้ว นั่นก็หมายถึงว่า สันติสุขที่แท้จริงของโลก ก็จะบังเกิดขึ้นด้วย มนุษย์ทุกคนในโลก ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหน ศาสนาใด หรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตาม จะไม่มีความแตกต่างกันเลย เมื่อทุกคนได้เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในตัวของตัวเอง เราทุกคนจะเข้าถึง ความเหมือนกันที่เป็นสากล ที่สามารถ นำสันติภาพที่แท้จริงมาสู่โลกได้ ดังนั้น เราจึงควรหมั่น ระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย ซึ่งในวันนี้ เราก็ได้พร้อมใจกัน จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัย และก็มหาปูชนียาจารย์ของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรบูชาอย่างยิ่ง เพราะจะทำให้ใจของเราสูงส่ง และสะอาดบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์ก็จะทำให้ เราได้ เข้าถึงความสุขที่แท้จริง ได้พบกับแสงสว่างภายใน ดวงธรรม และกายภายใน กระทั่งได้เข้าถึงพระรัตนตรัย ในตัวด้วย ซึ่งก็จะเป็นนิมิตหมายว่า ชีวิตของเราจะมีแต่ความสว่างไสว ตลอดไป นับจากบัดนี้